คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ หากริมฝีปากมีโอกาสได้ชิดใกล้กัน ใจของใครคนนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างนะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ เขาก็คงรู้สึกอบอุ่น นะคะ อาจจะแบบ ความใกล้ชิดนะคะ การที่ได้ สัมผัสความรู้สึก ที่อบอุ่นอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็มันมีคำว่าแบบ เป็นเหมือนที่พักใจ ผ่อนคลายสบายใจและ ความรู้สึกแบบว่านี่แหละ คนที่รอมานาน ไม่รู้ยังไง เช่นอาจจะแบบมีความรู้สึกผูกพันมากขึ้น มีความอบอุ่น แล้วก็ สัมผัสแบบนี้คือสัมผัสที่แบบ เอ้ย ตามหามานานละ อะไรประมาณนี้นะคะ หากริมฝีปากมีโอกาสได้ชิดใกล้กัน ใจของใครคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ อยากใกล้อีก ยิ่งอยากใกล้อีก รู้สึก ถึงความ ผูกพันมากขึ้น นะคะ แล้วไม่อยากจะจากไปไหนเลย อยากจะผูกกันไว้อยู่อย่างนี้ ไม่อยากจะปล่อยมือนะคะ หากริมฝีปากมีโอกาสได้ชิดใกล้กัน ใจของใครคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มีความห่วงแหนและมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คนนี้ของฉัน ริมฝีปากนี้ของฉัน เธอคือของฉัน หากริมฝีปากมีโอกาสได้ชิดใกล้กัน ใจของใครคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มันมีการที่แอบคิด ลึกอะค่ะ มากขึ้น อยากจะขยับ มากขึ้นนอกเหนือไปจากริมฝีปากที่ได้ใกล้ชิดกันนะคะ บางคนในช่วงจังหวะที่ริมฝีปากใกล้ชิดกันอาจจะมีแบบแตะเนื้อต้องตัวนะคะ สัมผัสโอบกอดอะไรก็ตามแต่ มีโมเมนต์ของการที่แบบมืออะค่ะ อยู่ไม่สุขด้วย หากริมฝีปากมีโอกาสได้ชิดใกล้กัน ใจของใครคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ อบอุ่น สบายใจแล้วรู้สึกถึงความมั่นคงทางอารมณ์ รู้สึกปลอดภัยด้วยนะ เหมือนแบบว่า เออ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลก ฉันมีใครสักคนที่เป็นเจ้าของริมฝีปากเนี้ย ที่อยู่ในชีวิตที่คอยเคียงข้างฉัน หากริมฝีปากมีโอกาสได้ชิดใกล้กัน ใจของใครคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ก็รู้สึกตกหลุมรักแหละค่ะ และอยากจะสื่อสารภาษารักมากกว่านี้อาจจะอยากเอ่ยออกมาเป็นคำพูดนะคะ มันมีความผูกพัน มันมีการเชื่อมโยงจากใจถึงใจนะคะ แล้วรู้สึกถึงโมเมนต์แห่งความแบบ อบอุ่นอ่อนหวานที่แสนละมุน และก็อยากจะทนุถนอมคุณด้วยพร้อมๆกับที่ทนุถนอมความสัมพันธ์นี้ รู้สึกเหมือนโดนเหมือนช่วงเวลามันหยุดนิ่งให้อยู่แบบสงบสงบอะค่ะ แบบโดยไม่สนบรรยากาศรอบตัวมีแค่ คุณกับเขานะคะ หากริมฝีปากมีโอกาสได้ชิดใกล้กันใจของใครคนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มีโมเมนต์ของการอยากนัวเนียด้วยนะ อยาก <laughs> ยุ่งวุ่นวายกับ ตัวคุณน่ะ ไม่รู้ยังไง นะคะ บางคนก็อาจจะ มีการสัมผัสเนื้อตัวหรือแม้กระทั่งการลูบผมอะไรด้วยนะคะ เป็นไปตามแบบช่วงจังหวะอารมณ์ที่เข้ามาณขณะนั้นนะคะ รู้สึกถึงความเป็นเด็กอีกครั้งสดใสอีกครั้ง14อีกครั้ง ชื่นใจ นะคะ นี่ไง ริมฝีปากเนี่ยรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งด้วยล่ะค่ะ มันมีความชื่นใจอยู่ในนี้เกิดขึ้นนะคะ พูดถึงริมฝีปากริมฝีปากก็มาเขาบอกว่ารอยจูจุ๊บของคุณน่ะเป็นสิ่งที่หวานที่สุดที่เขาอยากจะได้ จนแทบคลั่ง แล้วยังไงต่อ I still have so many pictures of us, even some that you never seen. เขาบอกว่าเขาแอบเซฟรูปคุณไว้เยอะมากเลยนะ บางรูปคุณก็ไม่เคยเห็นหรือรูปที่เขาแอบถ่ายคุณค่ะ I'm thinking about how I should apologize to you. กำลังคิดว่าจะขอโทษคุณยังไงดี อันนี้เคสไม่น่ารักก่อนหน้าหรือเปล่าคะ I was healed by your beautiful smile and voice ก็บอกว่า รอยยิ้มและเสียงเพราะๆของคุณนะคะ รวมถึงริมฝีปากของคุณ เป็นอะไรที่ดีต่อใจจังเลย